ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวต้นแสงลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เปิดภาพขึ้นมาอยู่ในห้องเด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ในห้อง หลังจากเฮา EP แรกพี่น้อง เฮาไปหาใส่กับดักหนู ก็เฮาก็มาปิ้ง มาปิ้ง มันตำบักถั่วหน่อยหนึ่งพี่น้อง ปิ้งหนูก็ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุงเป็นต่ำไงเนาะ เฮาก็บ่ถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนปิ้งพี่น้องเอ้ย กับตำบักถั่ว ตัดภาพมาก็แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ขึ้นมาเทเรียบร้อยแล้ว เอาพี่น้องมา มากินข้าวแลงกัน บรรยากาศอยู่ในห้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินข้าวแลงกันพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วก็บ่หลวงบ่หลายพี่น้อง ส่ำนี้น่ะ อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องมาแซ่บๆ ปิ้งหนูลำไปหน่อยพี่น้อง บรรยากาศภายในอยู่ในห้องพี่น้อง พุงต่ำเนาะ กลับมา ว่าบ่นอนบ่ ยังบ่หลับบ่นอน พุงต่ำ สูนเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกัน ข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลงของต้นนี่คือมาส่ำนี้พี่น้อง แต่มื้อ หมดเนาะ เนาะ ครับ อาหารบ้านเฮาแบบนี้พี่น้อง มันต้องรู้ จั่งแซ่บ ตำเนาะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บ อาหาร อาหารถึงบ่ดู แซ่บพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง เบิดอิ่มพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม ช่องยูทูบบ่าวต้นแสงดาวคือเก่า แม่พี่น้องเอ้ย กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน เป็นกำลังใจให้บ่าวต้นเฮ็ดคลิปดีๆ พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้สิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ว่าบ่าวต้นสิได้หยังมาฝากพี่ต่อน้องก็รอเบิ่งรอชมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน